สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีตัดฉากเขียวออกนะครับ ตัดฉากเขียว หมายถึงว่าอย่างเรา ได้ อะไรมาสมมติว่าอย่าง Subscribe เนี่ยอย่างตัวนี้ครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยธรรมดาจริงๆแล้วมันจะมีฉากเขียวอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนจะใช้แบบนี้ต้องตัดฉากเขียวออกนะครับ ไปดูกันครับว่าวิธีการตัดฉากเขียวยังไงครับ หรือว่าเอาฉากเขียวเข้ามาแล้ว มันจะบังยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ก่อน วิธีการที่เพื่อนจะต้องใช้มันก็ต้องใช้ตามนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะกดที่ layer กดที่ media นะครับ แล้วเราก็ไปหาฉากเขียวเนาะ ฉากเขียวกด Subscribe ก็นี่เลยครับ นี่ครับมันจะมาแนวนี้เลยครับมันจะมาเต็มแบบนี้ก่อน สมมติว่าเราจะวางตรงไหนเราก็โยกหาได้เนาะเราก็ปรับโยกไปทางไหนจะวางตรงไหนก็ได้ เราคิดว่าสายตาคนอยู่ตรงไหนเราก็ไปวางตรงนั้น เนี่ยครับพอวางเสร็จเราก็ ติ๊กถูก ติ๊กถูกเสร็จทีนี้ถ้าเกิดคนทำไม่เป็นก็เอ๊ะจะทำยังไงเอาไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยเพราะมันบังนะครับเนี่ยบังสินค้าหรือบังอะไรของเราต่างๆเนี่ย ขออภัยครับ คืนไลฟ์กันนานหน่อยเจ็บคอเลยครับ เนี่ยไอตัวฉากเขียวนี่ เป็นปัญหาแล้วครับทีนี้ เราก็ต้องมีวิธีเอามันออกนะครับเอาจากฉากเขียวออก เราก็ติ๊กเข้าไปในเนื้อวิดีโอนี่เลยนะครับเพื่อนๆติ๊กเข้าไปในเนื้อวิดีโอนี่ครับ เพื่อนๆเห็นด้านขวานี่เกิดขึ้นมานะครับนี่ครับเนี่ย เกิดขึ้นมาเราก็ไปเลือกที่ chroma key นะครับนี่ตรงนี้ครับผม chroma key เลือกตรงนี้นะครับเพื่อนติ๊กถูกเข้าไป เราก็โยกสวิตช์ด้านขวานี่เลยครับโยกไปเงี้ยนี่เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมฉากเขียวหายเลยครับนี่เป็นการตัดเอาฉากเขียวด้านหลังออกนะครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกเข้าไปครับผม นี่ พอติ๊กถูกเข้าไปทีนี้เราจะเพดูนะครับ เพดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ ฉากเขียวของเรา วิธีการตัดฉากเขียวออกก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ประมาณนี้ นี่เลยครับ ถ้าคนที่รู้ก็ผ่านเลยนะครับไม่เป็นไรครับผมเอามาทำนี่ก็เพื่อคน ที่ยังไม่รู้วิธีการที่จะใช้ยังไงนะครับ เราก็ ใช้แบบนี้แล้วมัน ก็ถูกวิธีมันก็สบายใจขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นแล้วก็สบายละ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ น่าจะเป็น อะไรที่แบบกระจ่างขึ้นเนาะครับเนาะ บางคนก็อยากจะได้บางคนก็มือใหม่เหมือนพวกผมนี่แหละครับ ก็ฝึกกันไป ก็ค่อยฝึกกันไปเนาะครับผม <coughs> คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีเป็นประโยชน์สำหรับบางคนบ้างนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ดูจนจบคลิป ขอให้เพื่อนจงมีความสุขความเจริญนะครับผม สวัสดีครับ